เฉพาะวันนี้5 6าสิบรวมาันหนึ ol, ่งยังอยากก็ช่วงแบบว่าเรียวันแนไม่เรายุดหมาเรารวมวันหนรวมัหนงอะไรไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปโดนในนั้นไงเพราะว่าหนูไปไลายวันไปอ๋อหนูไปนลายวัน ไม่ได้ตอนวัน<ณ>น้องไฟไม่นานลายกระเดียวลายกระเดี่ยวน้องไฟกเดียวได้ง่าเรียกถ่ายเขาดีๆวันนี้คนดูก็ไม่ใช่น้อยนะแต่ว่าไม่มีใคราตรากอมตด้เสียงก็ไม่มีเสียงไม่มีจะคุย<ณ>กับใคร<ณ><ค><ณ><ค><ณ> กล้วผมสั่เาเยอะครับดีถะด้ัไของเจุ๊่ชสองร้อครับจะมาถ้าหานไมไเกี่ยวบร้อยเท่าแท้ของแ่้ของแท้ขงแท้องแท้ของแท้ของของแท้ของแ้ของแท้ขอแ้ของ่ทองแท้ของแท้องแท้ขอ้ขอ้ของง้ขอแงงของงท้งแท้

ลูกค้าดีกเจ๊ดแดงนะนคนจะมีใครจะเติมกำลังใจให้นะจ๊ะอ๋อให้เป็นทวนใช่ไหมเธออยากได้มันทวนอแล้ววันนี้วปาเสื้อชุดเลนเซอร์เอ้ยชุดนารงนี่ใช่ถุงมือหาตะกรงไว้ได้หรอกก็ไม่ติดค่ะแต่เสื้อขาวอยู่เสื้อขาวอยู่แต่ตะกรงมันไม่ขาวไปแล้วต้องหาไม่ได้กระกรงกระกรงสีสีอะไรสีน้ำตาลเออมาเลยมาเลยเนึยงติดกับ่อนได้ยังขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ,คณ,คณพี่นิดพี่นิดค่ะ เล้คเดี๋ยวดูอ่ะม่่เด็กเป็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นินะคะเอ็นดูเสียงหนูด้วยนะทุกคน